ครับป๋าจอร์จอินดี้รับมือไปออกกำลังกาย ข้อมือ ก็ ใช้เวลาวิ่งประมาณ ดูข่าวไปด้วย นะครับข่าวจังหวัด เรียนเชิญนะครับออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับผม ฟังข่าวไปด้วย แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ วันละ1 ชั่วโมงต่อเนื่อง7 นาทีครึ่งกิโล ว้าวไปเรื่อยๆ โอเค1 2 1 2 3แบบทหารเลย1 2 1 2 3นี่ใส่เสื้อสี เหมือนขี้ม้าด้วย เหมือนเสื้อพลทหารเลยครับ1 1 2 3 1 1 2 3มาแล้วจากจอนะครับเป้าหมาย1 กิโลแรกเหงื่อมาแล้ว เหงื่อเรามาแล้ว เป้าหมาย1 กิโลแรกก็13ใช้เวลาไป13 นาที นะ speed อยู่ที่ 4.8 ถึง 5 นะครับเป้าหมาย1 กิโลแรกนะครับก็ ใช้เวลา13 นาที แคลอรี่อยู่ที่30 แคลอรี่1 1 2 3 1 1 2 3 1ผ่านไปเหงื่อมาซอกแซกเลยไหลทั้งหลังเลยครับผม20 นาทีผ่านไป speed 5 1,500 เมตร เท่ากับ1 กิโลครึ่งนะครับ20 นาทีผ่านไป แคลอรี่อยู่ที่46ครับผม ฮัลโหลเป้าหมายเรา ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้ใช้เวลาไป38 นาที นะครับ38 นาที speed อยู่ที่ 5 นะครับ แคลอรี่อยู่ที่ 91 แคลอรี่ ครับเดี๋ยวรอให้เพื่อนๆดูหน้าจอโอ้โหนะครับของแท้ โอเค ก็ speed 5 3.1 เนาะ ใช้เวลา 39 นะครับแคลอรี่ 93 ชีพจรอยู่ที่ 95 นะครับตอนนี้ป๋าจอร์จ อายุ 50 ปี เริ่มออกกำลังกายมา 2 ปีอัปเดต โอเคเพื่อสุขภาพครับผม